ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และก็ชาวราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุดินกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวราศีธาตุดินนะครับจะเป็นชาวราศีพฤษภชาวราศีกันย์และก็ชาวราศีมังกรนั่นเองและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ของชาวราศีธาตุดินนั้นในดวงชะตาของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและก็ความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มที่การงานของคุณกันนะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนี้สื่อถึงในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาต่างๆที่อาจจะยังปรากฏขึ้นมาในเรื่องราวของธุรกิจและก็การงานของคุณเกิดขึ้นได้อยู่โดยเฉพาะในเรื่องราวของธุรกิจการงานนะครับที่อาจจะยังต้องพบเจอเกี่ยวกับในเรื่องภาระปัญหาต่างๆที่ยังเป็นการจุดยิบย่อยนะครับแต่มันก็จะเป็นจุดที่เรียกว่านะครับอาจจะเล็กๆน้อยๆผสมผสานกันมันก็เลยดูตึงมือสักหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็ทำให้คุณเองก็จะดูหงุดหงิดสักนิดนึงมีความไม่ค่อยสบายใจสักหน่อยนะครับสำหรับในช่วงของครึ่งเดือนแรกเกิดขึ้นนั่นเองเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของจุดที่จะทำให้คุณเองจะต้องพบเจอเกี่ยวกับการแก้ภาระปัญหาในหลายๆเรื่องราวเกิดขึ้นนั่นเองครับแต่ไม่เป็นไรหรอกครับโดยภาพรวมแล้วก็ยังเอาอยู่เพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงพลังงานที่แข็งแรงอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้สื่อถึงในเรื่องราวของภาวะจิตใจความแข็งกล้าหรือความเพียรพยายามในการที่จะเอาชนะในการที่จะฝ่าฟันปัญหาและภาระต่างๆฉะนั้นองค์ประกอบไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงว่านะครับทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้จากในช่วงของครึ่งเดือนแรกสุดท้ายในช่วงของครึ่งเดือนหลังคุณจะสามารถขจัดปัญหาต่างๆให้หมดไปได้เกิดขึ้นนั่นเองมันเหมือนกับการแก้ภาระการแก้ปัญหาและสุดท้ายก็เอาอยู่เกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆที่คุณสามารถควบคุมเกิดขึ้นได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าสำหรับนะครับในเดือนนี้ด้านการงานของคุณเกี่ยวกับในเรื่องราวของเดือนพฤษภาคมอาจจะดูยิบย่อยนิดนึงอาจจะดูแล้วนะครับตึงๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่สุดท้ายสถานการณ์ต่างๆก็จะได้พบเจอเกี่ยวกับการที่หาทางออกจนได้และการแก้ปัญหาที่หลุดพ้นไปจนได้นั่นเองเพราะพลังงานของคุณก็แกร่งมากพอในการเอาชนะปัญหาต่างๆไปได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุดินนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาจากองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมานี้นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกของคุณนั้นอาจจะยังต้องพบเจอเกี่ยวกับรายจ่ายที่เยอะเลยทีเดียวเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านการเงินของคุณที่อาจจะต้องมีจุดของการล่อยหลอออกไปไพ่ใบนี้สื่อถึงการที่คุณเองอาจจะหลงผิดหรือนะครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการลงทุนให้มากๆเพราะคุณอาจจะติดกับดักหรือติดบ่วงของความละโมบโลภมากเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใช้จ่ายต้องห้ามนะครับระมัดระวังในการที่จะอย่าไปเชื่อใจใครมากนักเพราะจะทำให้คุณนะครับถูกหลอกลวงได้หรือถูกชักจูงไปในจุดที่ทำให้คุณเองเสียเปรียบเกิดขึ้นได้หลังจากนั้นตามมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในเดือนนี้ของคุณนั้นโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนแรกใครชักชวนให้คุณลงทุนใครชักชวนให้คุณทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงแล้วแล้วก็ห้ามเด็ดขาดหรือพวกเกี่ยวกับระวังในเรื่องราวของ call center ก็ระวังให้มากๆเพราะมันอาจจะเป็นกับดักที่จะทำให้คุณนะครับไปติดบ่วงตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยสาเหตุของการละโมบโลภมากเป็นหลักนั่นเองหรือในช่วงเวลานี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการจ่ายนะครับให้มากๆเช่นเดียวกันเพราะคุณจะมีจิตใจของการที่จะซื้อของฟุ่มเฟือยหรือฟุ้งเฟ้อจนสุดท้ายก็จะเก็บเงินไม่ได้เก็บเงินไม่อยู่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันในช่วงของครึ่งเดือนแรกก็ระมัดระวังอย่าให้ใครหยิบยืมด้วยนะครับเพราะมิเช่นนั้นคุณก็อาจจะเสียหายเกี่ยวกับการที่ไม่ได้คืนกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาเตือนนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องราวของการจ่ายให้ดีนะครับมิเช่นนั้นก็อาจจะมีจุดของการที่จะเป็นรายจ่ายโดยใช่เรื่องโดยใช่เหตุหรือถูกหลอกลวงกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ ส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังเหตุการณ์ต่างๆก็เริ่มดีขึ้นจะมีเรื่องราวของการที่คุณจะพอลุ้นได้เลยล่ะครับเกี่ยวกับโชคลาภที่เข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันไพ่ใบนี้สื่อถึงว่านะครับคุณสุ่มเสี่ยงโชคเกิดขึ้นแต่สุดท้ายก็เกิดแจ็คพอตได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับโชคลาภแล้วล่ะก็ในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโชคลาภที่ดีๆเกิดขึ้นหรือสิ่งที่ได้เงินมาจากโชคจากการได้รับอะไรที่มันเป็นแจ็คพอตหรือได้รับอะไรมาแบบง่ายๆหรือได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถือว่าการเงินในช่วงของครึ่งเดือนหลังจึงจะเป็นการเงินที่ลงตัวมีความสำเร็จและก็มีจุดดีๆเกิดขึ้นนะครับให้คุณได้เห็นว่าโอกาสการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตก็ปรากฏให้คุณได้เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าในเรื่องการเงินของคุณนั้นนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายให้ดีเพราะมันมีจ่ายเยอะเหลือเกินนะครับแต่ก็จะมีรายรับเข้ามาแบบฟุกๆกับเขาได้อยู่นะครับโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุดินนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา สำหรับความรักในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุดินก็ต้องบอกว่านะครับคนโสดก็จะมีเฮกับเขาได้แล้วล่ะครับเพราะองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบมันสื่อถึงในการเริ่มต้นเกี่ยวกับความรักความรักในการเริ่มต้นที่จะมีจุดดีๆเกิดขึ้นนะครับไพ่ใบแรกสื่อถึงราชรถที่กำลังมาเกยของคุณก็ได้เช่นเดียวกันเปรียบเสมือนกับว่าอยู่ๆก็จะมีเรื่องราวของความรักที่เข้ามาหาตัวคุณทำให้ในช่วงเวลานี้คุณจะได้รับโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นอาจจะมีคนเข้ามาชอบพอคุณก็ได้เช่นเดียวกันทำให้คุณเองก็จะมีโอกาสในการสร้างสรรค์ความสุขความบริบูรณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเต็มที่กันเลยความสุขที่ล้นเหลือความสุขที่ล้นหลามเกิดขึ้นเกี่ยวกับรักกันก็ว่าได้เพราะฉะนั้นในเรื่องรักของคุณนั้นถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ลงตัวมากๆเกี่ยวกับคนที่โสดอยู่เพราะคุณก็จะมีโอกาสในการที่จะได้รักที่ดีๆเกิดขึ้นนั่นเองครับซึ่งนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นเดียวกันความรักของคุณนั้นก็ถือว่าเป็นความรักที่มีความสุขบริบูรณ์กันได้เลยทีเดียวในช่วงของครึ่งเดือนแรกก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะเดินการท่องเที่ยวกันระหว่างคุณกับคู่รักเกิดขึ้นแล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวของคุณได้ดีเลยทีเดียวและหลังจากนั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับความรักที่ชื่นมื่นตามมาทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆถูกยกระดับขึ้นมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นมีการพูดคุยเกี่ยวกับการที่จะสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่จะมีการพัฒนาเกิดขึ้นได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นเป็นความรักที่ชื่นมื่นและก็ลงตัวอย่างยิ่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่อยู่แล้วนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์สำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นถือว่าในจุดต่างๆค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับไม่ว่าการงานของคุณนะครับอาจจะมีจุดที่เหนื่อยๆสู้ๆยากๆอยู่บ้างก็จริงแต่สุดท้ายก็ฝ่าฟันไปได้ส่วนในเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันครับอาจจะมีจุดของการที่อาจจะมีระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายแต่สุดท้ายก็มีรายรับเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันส่วนความรักนะครับก็ถือว่าลงตัวเลยทีเดียวเพราะความรักในเรื่องของคนโสดและก็คนมีคู่ก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่คุณจะได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆทั้งหมดเลยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภชาวราศีกันย์และก็ชาวราศีมังกรนับได้ว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณกันเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ